สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้โป๊งเหน่งจะมาบอกสูตรในการหมักแป้งขนมปั้นขลิบนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 1 กิโลกรัม แป้งมัน 1 คัพ เราจะใส่เกลืออยู่ที่ 2 ช้อนชานะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องล้างมือให้สะอาด ตอนนี้โป๊งเหน่งก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือผสมแป้ง กับเกลือให้เข้ากันก่อน สูตรนี้จะทำให้แป้งไม่แข็งนะคะ นุ่ม ต่อไปพวกนี้ก็จะใส่กะทิอยู่ที่ 250 ml นะคะ เราก็จะนวดแป้งไปก่อน ต่อไป น้ำปูนใสค่ะ สูตรนี้โป๊งเหน่งใช้น้ำปูนใสอยู่ที่ 1 คัพนะคะ เราจะใช้มืออีกข้างหนึ่งจับหม้อไว้ แล้วเราก็จะใช้มืออีกข้างหนึ่งนวดแป้ง และขั้นตอนสุดท้ายนะคะโป๊งเหน่งจะเทน้ำมันพืชลงไป เราใช้อยู่ที่ปริมาณ 1 คัพ โป๊งเหน่งก็จะเทไป2รอบนะคะ เราก็จะนวดแป้งก่อน สูตรนี้เป็นสูตรที่โป๊งเหน่งทำนะคะ ทำแล้วก็ทำจริง ทำขายได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะเทน้ำมันพืชส่วนที่เหลือลงไป ต่อไปโป๊งเหน่งก็จะใช้2มือนะคะ นวดเพื่อที่จะให้แป้งเข้ากันได้ดีและก็เร็วขึ้นนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ ตอนนี้เริ่มนุ่มแล้วสังเกตได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้โป๊งเหน่งบอกหมดเปลือกเลยค่ะ ไม่ห่วงด้วย ก็อยากจะมาแชร์นะคะ มาแชร์ความรู้ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ ที่เราได้ทำเนาะ ให้เพื่อนๆ เป็นการแบ่งปันความรู้นะคะ รู้แล้วบอกต่อ ตอนที่เราผสมแป้งหมักแป้งนะคะ ก็จะ ค่อนข้าง คือเราต้องใช้มือ กดแป้งนิดนึงนะคะ นวดแป้งต้องใช้แรงกดนิดนึง ตอนนี้แป้งก็เริ่มที่จะเซตตัวแล้วนะคะ เนี่ยพวกนี้ก็จะนวดไปเรื่อยๆ ตอนนี้แป้งนุ่มมากเลยนะคะเพื่อนๆไม่แข็งด้วย ปั้นง่ายนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆหมักง่ายนิดเดียวนะคะสำหรับสูตรนี้ ไม่ต้องทิ้งไว้ก็ได้นะคะเราสามารถที่จะ เอามาปั้นขนมได้เลย ปั้นกลมๆนะคะปั้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปั้นแบบนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้โป๊งเหน่งเคยสาธิตวิธีการปั้นให้กับเพื่อนๆดูแล้วเนาะแต่วันนี้คือจะมาบอกสูตร ในการ หมักแป้งนะคะ เราสามารถที่จะไปปั้นขนมได้เลยนะคะสูตรนี้ เป็นสูตรที่โป๊งเหน่งไม่เคยบอกที่ไหนเลย วันนี้นะคะตั้งใจมากๆเลย มาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เสร็จเรียบร้อย แป้ง1 กิโลนะคะก็จะได้ประมาณอยู่ที่ ประมาณ250ชิ้นค่ะก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้ค่ะแต่สำหรับไซส์ที่โป๊งเหน่งปั้นอยู่ก็อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้ มีประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจนะคะกดติดตามให้โป๊งเหน่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโป๊งเหน่งในการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้โป๊งเหน่งขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย